อรุณสวัสดิ์ค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาดูผักชีแบบไฮโดรโปนิกที่พาปลูกไว้ใน เป็นการทดลองปลูกผักชีไฮโดรโปนิกครั้งแรกนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ เป็นผักชีไฮโดรโปนิกที่พาปลูกไว้ มีความภูมิใจมากเลยค่ะ ผักชีที่ปลูกไว้ โตแล้วพร้อมทานแล้วค่ะ พร้อมทานพร้อมขายแล้วเนาะ ดีใจมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ นี่ให้ดูรากเขาก็ประมาณนี้ ขาวๆเลย หอมมากเลยนะทุกคนเวลาอยู่ใกล้ กล่อง แล้วก็ แปลงผักเนี่ยก็คือว่าจะหอมมาก หอมหอมผักชี พร้อมแล้วนะคะ พร้อมทานแล้ว พร้อม พร้อมส่งต่อให้ความอร่อยให้ลูกค้าแล้วจ้า ก็มาอัปเดตให้ดูนะจ๊ะ คลิปนี้ก็ ชอบก็ไลค์ใช่ก็แชร์จ้า